เอาล่ะ เอาของ ไปใส่ของกัน ชึบชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บ เธอจะใส่อะไรอ่ะ ฉันจะใส่ไอติมแล้วกันนะฉันขอใส่อันนี้กับอัน นี้ อันนี้และก็อันนี้ เรียบร้อยแล้วรอเธอก่อน ฉันจะใส่น้ำไปแบบเนี้ย ชึบชึบ ชึบ ชึบเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยมันปิดมาไปกันเออ แหมเล่นน้ำก็สนุกเลยนะสองคู่นี้ ชิบ วางไว้ตรงนี้ละกันแล้วเขาอยากกินก็ให้เขาเปิดกันเอง มันเหลืออีกสองอย่างนะเบอร์รี่ เหลืออะไรเหรอเราขอไปดูกันนะ ไปดูด้วย ชึบ ไหนๆฉันก็เข้ามาแล้วฉันขอใส่หน่อยละกันฉันไม่อยากให้ใครเห็นหัวเหม่งๆของฉัน หัวนายไม่เหม่งหรอกนะถ้าหัวนายเหม่ง เราก็ไม่เหม่งเพราะว่าเราไม่เหม่งฮ่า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  อันนี้จะบอกว่ามันจะให้แค่คนที่ทำนะ เอาใส่ว่าอะไรก็ได้ใช่แล้วเราขอไปดูด้านบนของแป๊บนึงนะนายอยากเปลี่ยนทรงผมไหมอยากเปลี่ยนนะแต่ฉันไม่แน่ใจนะว่ามีของผู้ชายไหมเพราะฉะนั้นนายต้องลองขึ้นมาดูนะ ชึบนี่ ลองดูเลย มีทรงผมเพียบมากมาย เราชอบทรงผมนี้นะแต่เราไม่เอาเราชอบทรงผมเรามากกว่าเราหล่อเหล่ท่อที่สุดจ้า จะทรงผมผู้ชายมีแค่อันเดียวก็เลยฉันอยากจะให้ทุกคนทำผมตามอันนี้นะ ฉันจะเอาเป็นอันไหนดีนะ ฉันเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ฉันไม่ชอบหน้าหมาของฉันเลยมันแหว่งอะ เฮ้ยเห็นเขาทำอะไรกันอะเราอยากไปทำบ้างอะเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเราตามไปเราขอเล่นน้ำก่อนโอเคฮะ ใส่แค่นี้ไปแล้วกันเราสวยที่สุด มาเลี้ยวเห็นเขาขึ้นไปกันเนี่ย อ่ะจะกำลังจะทำคอนเทนต์เลยโอเคงั้นเราเอาเป็นอันนี้ อันนี้แหละคือสิ่งที่ฉันชอบเลย แหมสาวๆสวยกันทั้งนั้นเลยจ้า โดยเฉพาะเบอร์รี่จ้า งาไปด้วย มากมากมาก เห็นนะจ๊ะเจ้าหมาน้อยใส่หมวกด้วยดีกว่าเฮ้ มาเงี้ยวมาเงี้ยว มาแล้วอุ้ยผีใครเนี่ยสวยจังเลยพีทง่ายฮ่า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 อย่าพูดแบบนั้นสิ จะ แล้วชอบทรงผมนี้นะส่วนตัว ต้องงั้นเอาหัวทุกคนไหมล่ะ โอ้โห นายเหล่ท่อมากเลยเพื่อน มันมีทรงผม เราไม่ชอบสักผลอันหนึ่งอ่ะ งั้นเธอแต่งตัวเป็นผู้หญิงไหม เบอร์รี่ ขอร้องอย่า ไม่แน่นะ งั้นเธอก็ต้องแต่งตัวผู้ชายนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันแต่งตัวให้เธอสวยเอง เฮ้ย เราบอกไม่เอา ยังจะให้ฉันเป็นผู้หญิงอีก ให้ฉันเป็นผู้หญิงอีกแล้ว เดี๋ยวฉันก็ทำให้นายกลับเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าไปคิดมากเลยเพื่อน ก็ได้ ไม่คิดมากก็ไม่คิดมาก โอ้โห ถามจริง ไม่เหมือนฉันอย่างแรง เหมือนแม่ฉันมากกว่า ใครกำลังว่าแม่อยู่นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แม่สาว <laughs> ฉันจะทำให้ฉันดูน่ารักที่สุดแล้วกันนะ ใส่ดอกไม้ด้วย ไม่ค่อยเหมาะเลยแฮะ งั้นเอาเป็น อันนี้ละกัน น่ารัก ต่อไปตาพีช เราต้องผมยาวที่สุด พีชเธอน่ารักมากเลยนะ เธอรู้ไหม รู้แล้วนะ อย่าชมนะ เราเอาเป็นผมยาวขึ้นนิด เราจะเอาเป็นผมแกะแล้วกัน นี่ น่ารักขึ้นเยอะเลย เราน่ารักไหมล่ะทุกคน น่ารัก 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 เคน ฉันตลกนายมากเลย ทำไมพวกผู้หญิงขยันให้ฉันเป็นผู้ชาย ทำไมพวกผู้หญิงขยันให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงอีกรอบเนี่ย ฉันเป็นผู้ชาย ฉันบอกผู้ชายก็คือผู้ชายไหมล่ะ นาน่า เดี๋ยวเราแต่งตัวให้นาย อือหือ ก็ขยันให้ฉันเป็นผู้หญิงเนาะ ชีวิตประจำวันเอ้ย อดทนหน่อยนะเพื่อน อดทนก็อดทน เคนเธอสวยแซ่บมากเลยนะ เธอรู้ไหม ไม่รู้อะ แต่ว่าที่รู้คือเธอสวยมากเลยอะ ฉันคือผู้ชาย ในเมื่อเธอเป็นผู้ชายที่เดินแต่ผู้หญิงจับมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้ว งั้นนายก็เป็นใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงแล้วให้เคน งั้นก็ให้เบนเป็นผู้หญิงได้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เอานะเพื่อน ไม่พูดเล่นใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ตอบฉันที ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่เอาน่า เอาทรงผมไหนก็ได้ ไม่ใช่ทรงผมเนี้ย เออ ไหนบะ คนเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ใช่ผู้หญิง ก็ฉันจะให้เธอเป็นผู้หญิงอะ ฮิฮิ อือหือ จะบอกว่าเคนก็น่ารักดี แต่ฉันไม่เอาไหมอะ เราไม่น่ารักเลยนะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ลาทุกคนนะคะ บ๊ายบาย อือหือ หน้าที่ไม่คุ้นเคยอย่างแรง <laughs> ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเด้อ ไปแล้ว